สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ทีมชาติเยอรมันมีสมญานามที่ได้รับจากสื่อว่าทีมอินซีเหล็ก พวกเขาคือหนึ่งในชาติชั้นนำในด้านฟุตบอล โดยเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกมาแล้วทั้งสิ้น สี่ สมัย และคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรได้อีก สาม สมัย และเป็นชาติที่มียอดศูนย์หน้าที่มีฝีเท้าเก่งกาจมาแทบทุกยุคทุกสมัย โดยหากให้เริ่มไล่มาตั้งแต่สมัยอดีตตั้งแต่ยุคทศวรรษที่ หกสิบ ที่มีศูนย์หน้าอย่างอูเว่ซีเลอร์เป็นความหวังในการทำประตู พอเข้าสู่ยุค เจ็ดสิบ พวกเขามีจอมถล่มประตูนามว่าไอ้ลูกระเบิดแกรดมุลเลอร์พอมาสู่ยุค แปดสิบ ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงต้นยุค เก้าสิบ ก็เป็นการแจ้งเกิดของเจ้าเป็ดน้อยรูดี้โฟลเลอร์ ส่วนยุคทศวรรษที่ เก้าสิบ ก็เข้าสู่ยุคของฉลามขาวเจอร์เก้นคลินส์มัน ซึ่งเป็นกัปตันทีมชุดแชมป์ยูโร เก้าสิบหก พอเข้าสู่ยุคมิเลเนียมก็มีหัวหอกอย่างมิโรสลาฟโคเซ่ ซึ่งเป็นผู้ที่ทำประตูสูงสุดในฟุตบอลโลก แต่ถ้าลองมองย้อนไปในศึกฟุตบอลยูโรปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่ประเทศอังกฤษ ทีมชาติเยอรมันสามารถก้าวไปถึงตำแหน่งแชมป์ โดยหนึ่งในผู้เล่นกองหน้าจากทีมชุดแชมป์ยูโร เก้าสิบหก มีนามว่าสเตฟานคุนซ์ ซึ่งสื่อไทยได้ให้ฉายากับดาวเตะรายนี้ว่าไอ้ตำรวจ สเตฟานคุนซ์เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ที่เมืองนอยเคียเชน โดยมีคุณพ่อเป็นนักฟุตบอลของทีมโบรุสเซียนอยเคียเชน นั่นจึงทำให้คุนเลือกเดินตามรอยของพ่อ และเข้าร่วมเป็นนักเตะระดับเยาวชนของโบรุสเซียนอยเคียเชน ก่อนที่จะได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งเขาเล่นให้กับทีมเป็นระยะเวลา สาม ฤดูกาล ฟอร์มการเล่นของคุนเริ่มฉายแววเก่งกาจขึ้นเรื่อยๆ จนไปเตะตาแมวมองของสโมสรโบคุม ซึ่งเป็นทีมในลีกสูงสุดของประเทศเยอรมัน จนกระทั่งโบคุมตัดสินใจดึงตัวคุนมาร่วมทีมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม แต่ในช่วงต้นยุค แปดสิบ นี้เอง คุนไม่ได้ทำงานเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างเดียว เขายังมีอีกหนึ่งงานที่ทำไปด้วยพร้อมๆกันก็คือการเป็นตำรวจ ซึ่งในสมัยอดีตหากไม่ได้เป็นนักฟุตบอลที่โด่งดัง การที่จะทำงานเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างเดียวคงไม่พอกิน แต่เมื่อคุณได้เป็นนักเตะของทีมโบคุม และได้เล่นอยู่ในลีกสูงสุดของประเทศ ทำให้ฐานะของเขามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ก่อนที่เขาจะตัดสินใจยุติบทบาทการเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์และมุ่งมั่นในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพแบบเต็มตัว สเตฟานคุนซ์โชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมกับโบคุม โดยเขาจัดเป็นกองหน้าที่มีสัญชาตญาณการทำประตูได้อย่างดีเยี่ยม ในที่สุดแล้วก็เป็นสโมสรเยอร์ดิงเกนที่ได้เซ็นสัญญากับคุนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก โดยทางเยอร์ดิงเกนได้ตั้งความหวังว่ากองหน้าคนใหม่รายนี้จะสามารถโชว์ฟอร์มถล่มประตูจนพาทีมไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้ แต่สุดท้ายก็ผิดคาดเมื่ออันดับในตารางของเยอร์ดิงเกนค่อยๆตกลงมา แต่ถึงอย่างไรก็ตามสเตฟานคุนยังเดินหน้าทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง จนเวลาผ่านไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คุนในวัย ยี่สิบหก ปีเริ่มเข้าสู่จุดสูงสุดในอาชีพของนักฟุตบอล เมื่อเริ่มที่จะมีชื่อเสียง แต่หากไร้ถ้วยแชมป์นั่นก็เท่ากับว่าเขาคือราชันที่ไร้มงกุฎ นั่นจึงทำให้คุนเริ่มที่จะมองหาสโมสรที่จะตอบโจทย์การคว้าแชมป์และประสบความสำเร็จในอาชีพนักฟุตบอล ไกเซอร์สลาเทิร์นคือทีมสโมสรที่สี่ในอาชีพนักฟุตบอลของสเตฟานคุน แม้พวกเขาจะห่างหายกับความสำเร็จมานาน แต่คุนก็เลือกที่จะฝากอนาคตไว้กับไกเซอร์สลาเทิร์น ฤดูกาลแรกที่คุนมาร่วมทีม พวกเขาจบอันดับในลีกด้วยการเป็นที่ สิบสอง แม้ผลงานในศึกบุนเดสลีกาอาจไม่ดีนัก แต่มันก็สวนทางกับผลงานในฟุตบอลถ้วยอย่าง เด เอฟ เบ โพคาล ซึ่งพวกเขาไปได้ไกลจนถึงรอบชิงชนะเลิศ และสามารถเอาชนะแวร์เดอร์เบรเมนไปได้ สาม ประตูต่อสอง โดยคุนทำได้ หนึ่ง ประตูในนัดชิง อีกทั้งยังคว้าตำแหน่งดาวซัลโวร่วมของรายการ โดยยิงไปทั้งสิ้น ห้า ประตู ซึ่งแชมป์ เด เอฟ เบ โพคาลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ยังเป็นแชมป์ระดับเมเจอร์รายการแรกในชีวิตนักฟุตบอลของคุนอีกด้วย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ไกเซอร์สลาเทิร์นผงาดคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยคุนอยู่ในฐานะกัปตันทีมผู้ที่ได้ชูถาดแชมป์บุนเดสลีกาซึ่งภาพที่แฟนบอลวิ่งลงมาเต็มสนามฟริตซ์วอเตอร์สตาดิโอนและร่วมฉลองแชมป์กับบรรดานักเตะ รวมทั้งมีการนั่งรถแห่ไปทั่วเมือง ล้วนแต่อยู่ในความทรงจำของสเตฟานคุนอย่างไม่รู้ลืม และนอกจากที่เขาจะมีส่วนช่วยพาไกเซอร์สลาเทิร์นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเขายังได้รับรางวัลส่วนตัว ซึ่งก็คือการเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของศึกบุนเดสลีกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นั่นเอง จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คุนในวัย สามสิบสอง ปี ตัดสินใจไปหาความท้าทายใหม่ๆในต่างแดน ซึ่งเขาเซ็นสัญญากับเบซิกตัสทีมในลีกตุรกี โดยประตูแรกของเขาเกิดขึ้นในนัดที่เจอกับอิสตันบูลสปอร์ ซึ่งเบซิกตัสเอาชนะไปได้ในนัดนั้น ห้า ประตูต่อสอง สเตฟานคุนเล่นให้เบซิกตัสแค่ปีเดียวก่อนที่จะกลับมาค้าแข้งในบ้านเกิดอีกรอบ โดยได้เข้าร่วมทีมอาร์เมเนียบีเลเฟล เขาเล่นให้กับทีมอยู่ สอง ปี จนกระทั่งอาร์เมเนียบีเลเฟลกระเด็นตกชั้นจากบุนเดสลีกา นั่นจึงทำให้คุนตัดสินใจอำลาทีมด้วยเหตุผลที่ต้องการค้าแข้งอยู่ในลีกสูงสุดต่อไป หลังจากนั้นเขาได้กลับมาเล่นให้กับทีมเก่าอย่างโบคุมเป็นรอบที่สอง โดยได้ร่วมงานกับกุนซืออย่างเคาท์ท็อปโมเลอร์ แต่คุนก็ต้องพบกับความชอกช้ำเป็นปีที่สองติดต่อกัน เนื่องจากเขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้เหมือนสมัยวัยหนุ่ม และในปีนั้นโบคุมตกชั้นจากลีกสูงสุด พร้อมกับการที่สเตฟานคุนประกาศแขวนสตั๊ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขณะที่เส้นทางในทีมชาติเยอรมันของสเตฟานคุนเริ่มต้นค่อนข้างช้า ซึ่งกว่าเขาจะได้ติดทีมชาติก็อายุปาเข้าไป ยี่สิบเก้า ปี โดยเขาเป็นหนึ่งในขุนพลแข้งอินทรีเหล็กชุดฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แต่ในทัวร์นาเมนต์นั้นเขาก็อยู่แค่ในฐานะตัวสำรอง จนกระทั่งในศึกฟุตบอลยูโรปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่ประเทศอังกฤษ คุนคือหนึ่งใน ยี่สิบสาม ขุนพลทีมชาติเยอรมัน โดยเขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมรอบรองชนะเลิศที่พบกับเจ้าภาพอังกฤษ ซึ่งในแมตช์นั้นเขาเป็นคนทำประตูตีเสมออังกฤษ ก่อนที่เกมจะยื้อกันไปจนถึงการยิงจุดโทษ โดยคุนเป็นหนึ่งในมือสังหารและยิงไม่พลาด สุดท้ายเยอรมันชนะการดวลจุดโทษ และเข้าชิงกับสาธารณรัฐเช็กทีมม้ามืดฟอร์มแรง ก่อนที่จะเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งจากประตูชัยโกลเด้นโกลของโอลิเวอร์เบียร์โฮฟซึ่งในนัดชิงคุนลงเล่นเต็มเกม และร่วมคว้าแชมป์ยูโร หนึ่งเก้าเก้าหก กับทีมชาติเยอรมัน โดยเขามีสถิติติดทีมชาติเยอรมันไปทั้งสิ้น ยี่สิบห้า นัด และทำไปได้ทั้งสิ้น หก ประตู ด้านชีวิตหลังแขวนสตั๊ดคุนได้เป็นผู้อำนวยการกีฬาให้กับสโมสรโบคุม ก่อนที่ในปี สองพันแปด เขาจะได้งานเป็นหนึ่งในบอร์ดบริหารของทีมไกเซอร์สลาเทิร์น จนกระทั่งปี สองพันสิบหก เขาได้รับการแต่งตั้งจากสมาคมฟุตบอลเยอรมัน ให้เข้ามาเป็นกุนซือทีมชาติเยอรมันชุด ยู ยี่สิบเอ็ด โดยเขาสามารถพาเยอรมันชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เป็นแชมป์ยุโรปได้ถึง สอง สมัย ซึ่งก็คือปี สองพันสิบเจ็ด และปี สอง พันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับการแจ้งเกิดนักเตะอย่างนาดิม อามิรี แซสนาบี มามุด ดาฮูด มักซิมิเลียน อาโน รวมถึงมิเชล ไวเซอร์ ซึ่งปัจจุบันเขาก็ยังคงเป็นกุนซือทีมชาติเยอรมันชุด ยู ยี่สิบเอ็ด โดยผลงานล่าสุดก็คือการคุมทีมลงเล่นในศึกฟุตบอลโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยผลงานในรอบแรกก็คือการชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง ทำให้เยอรมันหยุดเส้นทางเพียงแค่รอบแบ่งกลุ่มเพียงเท่านั้น ขณะที่เกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสเตฟาน คุนซ์ประเด็นแรกเขาเคยเป็นตำรวจมาก่อน โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขารักในงานผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แต่ก็หลงใหลในมนต์เสน่ห์ของวงการฟุตบอลเช่นกัน ที่สุดแล้วเขาตัดสินใจยุติอาชีพตำรวจและมุ่งมั่นกับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพแบบเต็มตัว ซึ่งนั่นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง หลังจากที่เจ้าตัวประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ทั้งในทีมชาติและระดับสโมสร ประเด็นที่สองพ่อของเขาชื่อว่ากุนเทอร์ คุนซ์เคยเป็นอดีตนักฟุตบอลของสโมสรโบรุสเซียนอยเคียเชนโดยเล่นในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่ประเด็นสุดท้ายญาติของเขามีชื่อว่าแอนดี้ คุนซ์เป็นนักร้องนำของวงวานเดนพลัสซึ่งเป็นวงแนว progressive metal จากเมืองไกเซอร์สลาเทิร์น และนี่ก็คือเรื่องราวของสเตฟาน คุนซ์อดีตกองหน้าทีมชาติเยอรมันในยุค เก้าสิบ และเป็นหนึ่งในตำนานกองหน้าของทีมไกเซอร์สลาเทิร์นซึ่งเขามีส่วนช่วยในการพาไกเซอร์สลาเทิร์นผงาดคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้อย่างยิ่งใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นอกจากนั้นยังคว้าตำแหน่งดาวซัลโวของศึกบุนเดสลีกาได้ถึง สอง สมัย ซึ่งก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ รวมถึงอยู่ในทีมชุดแชมป์ยูโร หนึ่งเก้าเก้าหก กับทีมชาติเยอรมันทำให้เขาเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ทั้งกับทีมชาติและสโมสร โดยในปัจจุบันเขาคือกุนซือทีมชาติเยอรมันชุด ยู ยี่สิบเอ็ด และมีส่วนอย่างมากในการปลุกปั้นนักเตะดาวรุ่งให้ก้าวไปติดทีมชุดใหญ่ในอนาคต เอาครับสำหรับเรื่องราวของสเตฟาน คุนซ์อดีตกองหน้าทีมชาติเยอรมัน เจ้าของฉายาไอ้ตำรวจก็คงมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ